หลังจากที่เจอร์เก้นคลอปสามารถพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นแชมป์แรกในฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้นคลอปในการคุมทีมลิเวอร์พูลจริงอยู่ครับว่าถ้วยคาราบาวคัพอาจจะไม่ใช่ถ้วยที่ยิ่งใหญ่อะไรเทียบเท่ากับถ้วยอื่นๆแต่สิ่งนี้ทำให้หลายคนชื่นชมในการคว้าแชมป์ครั้งนี้ของเจอร์เก้นคลอปนั่นก็คือพวกเขาสามารถเอาชนะทีมที่ใช้เงินไป 1,000 ล้านปอนด์ในช่วง 3 ตลาดที่ผ่านมาไม่เพียงเท่านั้นนะครับสภาพทีมของลิเวอร์พูลเองนั้นในนัดชิงชนะเลิศก็ย่ำแย่อีกด้วยอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนทำให้เจอร์เก้นคลอปต้องหาทางแก้ปัญหาโดยการส่งเด็กจากอะคาเดมี่ลงเล่นนะครับและก็มีหลายๆคนที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลโดยที่ก่อนหน้านี้พวกเขาอาจจะไม่เคยเป็นที่รู้จักมาก่อนนะครับบางคนไม่ได้อยู่ใน list ดาวรุ่งที่น่าจับตามองด้วยซ้ำแต่ว่าหลังจากจบเกมนั้นนะครับทั้งในสื่อโซเชียลมีเดียก็เต็มไปด้วยรายชื่อของพวกเขาซึ่งทั่วโลกต่างก็ชื่นชมเด็กๆเหล่านี้นะครับนอกจากจาเรลคอนซ่าและคอนเนอร์แบลลี่ที่แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับเราก็ได้เห็นนักเตะอย่างเจมส์แมคคอนเนลนะครับบ๊อบบี้คลาร์กและก็ที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเจแดนแดนส์นะครับลงสนามในนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีแต่หลังจากที่คว้าแชมป์ได้แล้วนะครับความร้อนแรงของพวกเขาก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้และชื่อที่ถูกจับตามองมากที่สุดในเวลานี้คงหนีไม่พ้นเจเดนแดนนะครับเจ้าหนูหัวฟูวัย 18 ปีที่เพิ่งขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ราวๆ1เดือนเท่านั้นและหลายๆคนคงจะสงสัยนะครับว่าไอ้หนูคนนี้มันเป็นใครกันแน่แต่ว่าก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับเจเดนแดนส์นะครับในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลชุด U18 โดยที่เขาเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนิวแดนส์นะครับอดีตนักเตะที่เคยค้าแข่งกับหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกและยังเคยเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของลิเวอร์พูลอีกด้วยนะครับปัจจุบันนั้นนิวแดนก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชที่ Tranmere Rovers แน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พ่อและลูกจะเป็นนักฟุตบอลเหมือนกันอิทธิพลในการเล่นฟุตบอลของแดนส์นั้นก็คงมาจากพ่อของเขานี่แหละครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าแปลกใจจริงๆก็คือแดนซีเนียร์นั้นกลับไม่ได้ทำหน้าที่เป็นโค้ชส่วนตัวของลูกชายเลยนะครับเขาปล่อยให้เจเดนเรียนรู้และเติบโตด้วยตัวเองโดยที่เขาไม่ต้องการให้ลูกของเขารู้สึกกดดันนะครับเจเดนแดนส์คนลูกนั้นเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กและก็ความใฝ่ฝันของเขาก็คือการได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่เขารักต่อหน้าแฟนบอลทั่วโลกเขาเข้าร่วมทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ 8 ขวบนะครับแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้นะครับเจเดนแดนอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ผู้คนสนใจสักเท่าไหร่นะครับเขาลงเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในนัดที่ลิเวอร์พูลถล่มลูตันทาวน์ไป 4-1 โดยที่เปลี่ยนตัวลงมาแทนที่ของหลุยส์ดิอาซซึ่งในตอนนั้นนะครับไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเจ้าหนูคนนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาภายในระยะเวลาแค่1สัปดาห์ก่อนหน้าที่เขาจะลงเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับเขาเองก็เพิ่งขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้เพียงแค่1เดือนเท่านั้นนะครับและหลังจากเดบิวต์ได้ไม่กี่วันเกมถัดมาของเขาก็เป็นเกมสำคัญในระดับรอบชิงชนะเลิศถ้วยคาราบาวคัพเลยทีเดียวโดยที่เขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่87นะครับแทนที่ของโคดี้กักโป ซึ่งในนาทีนั้นครับหลายคนคงจะตั้งคำถามว่าทำไมเจอร์เก้นคลอปถึงเลือกที่จะส่งเด็กลงเล่นทั้งที่สกอร์นั้นมันยังเสมอกันอยู่ทีมของเขายังมีลุ้นอยู่นะครับแต่เมื่อเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษเจเดนก็เริ่มได้แสงจากคนในสนามมากขึ้นนะครับเขาวิ่งไล่บอลอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและเกือบจะทำประตูตัดสินเกมได้ด้วยนะครับและท้ายที่สุดอย่างที่ทุกคนทราบนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์ก็เป็นผู้ทำประตูชัยแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดและหลังจากคว้าแชมป์ได้ไม่กี่วันนะครับเจเดนแดนก็ได้รับโอกาสอีกครั้งในเกม FA ครับที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดยเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาเล่นในนาทีที่ 63 แทนที่ของคูมาสเด็กดาวรุ่งอีกคนนะครับและครั้งนี้เขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่แค่วิ่งไล่บอลหรือเกือบทำประตูได้โดยที่เขาสามารถเอาชื่อของตัวเองไปอยู่บน scoreboard ได้ถึง2ครั้งนะครับนั่นก็คือเขาทำประตูได้2ลูกด้วยกันแน่นอนครับว่ามันไม่มีอะไรน่ายินดีไปกว่าการทำประตูให้กับทีมรักของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลทั่วโลกหลังจบเกมนะครับเจ้าตัวเจเดนได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันคือความฝันที่เป็นจริงผมเป็นแฟนของสโมสรมาตั้งแต่เกิดการลงมาทำประตูที่เดอะคอปเอนนั้นน่าทึ่งมากมันไม่รู้สึกเหมือนจริงเลยผมรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังมากกว่านั่นคือสิ่งที่เจเดนสัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะครับส่วนเจอร์เก้นคลอปเองก็ได้ชื่นชมในตัวของเจเดนแดนเหมือนกันนะครับโดยเขาพูดว่าแดนนั้นเพิ่งลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้ราวๆ1ชั่วโมงเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าเขามีความสามารถขนาดไหนและยังอธิบายสไตล์การเล่นของแดนเอาไว้ด้วยว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับที่เด็กอายุ 18 จะมีความนิ่งได้ขนาดนี้เขาสนใจเพียงแต่ลูกฟุตบอลเท่านั้นเขามีความสามารถในการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษและเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดบอลเข้ามาหาเขาตลอดเวลาเขามีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันกับดิโอโก้โจต้าอย่างไรก็ตามนะครับเจอร์เก้นคลอปเองก็พยายามจะดูแลนักเตะดาวรุ่งของเขาไม่ให้โดนสื่อมวลชนอวยจนเกินไปนะครับเพื่อที่การนักเตะจะออกนอกลู่นอกทางโดยออกโรงเตือนนักข่าวนะครับเมื่อถูกถามถึงโอกาสที่แดนจะได้รับเจนคลอปกล่าวว่าหลังจากนี้ต่อไปได้โปรดปล่อยให้เด็กๆอยู่ในมุมห้องเถอะไม่ต้องถามว่าเขาไปไหนเขาไปไหนเขาไปไหนซึ่งเราทราบกันดีนะครับว่าในอดีตมีนักเตะดาวรุ่งแววดีหลายคนที่ถูกผลักดันขึ้นมาเร็วจนเกินไปจนรับแรงกดดันไม่ไหวเจนคลอปเองก็ทราบเรื่องนี้ดีนะครับและเขาก็พยายามที่จะให้โอกาสเด็กของเขาตามความเหมาะสมแต่ถึงจะพยายามมากแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะเพราะว่าสปอตไลท์ได้ถูกส่องไปที่เจเดนแดนเรียบร้อยแล้วนะครับและในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับกับ Nottingham Forest เจเดนแดนก็ได้ลงสนามนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจแต่น่าเสียดายนะครับที่เขามีอาการ concussion นะครับจากการที่ชนกับผู้รักษาประตูของ Nottingham Forest นะครับต้องพักรักษาตัวสักระยะหนึ่งเราก็ต้องมาติดตามมันต่อไปนะครับว่าเจ้าหนูแดนนั้นจะได้กลับมาลงสนามอีกเมื่อไหร่นะครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าอาการ concussion ครั้งนี้คงไม่อาจหยุดความร้อนแรงของเขาได้นะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวนะครับจากความประทับใจของผมจากที่ดูแดนเล่นมา 2-3 เกมเนี่ยเจเดนแดนเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์ที่แตกต่างจากที่ลิเวอร์พูลมีนะครับมีความเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าจังหวะวิ่งไล่บอลจังหวะบี้จังหวะยืนในกรอบนะครับการ take ตัวโหม่งด้วยสรีระความสูงด้วยอะไรพวกนี้ครับมันแตกต่างนะครับแถมยังหาพื้นที่ได้ดีอย่างที่เจเดนคลอปบอกด้วยนะครับก็น่าสนใจ มากๆนะครับเป็นสไตล์แตกต่างจริงๆและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเจเดนแดนนะครับดาวรุ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับของลิเวอร์พูลแต่ที่จริงแล้วไม่เพียงแต่แดนคนเดียวครับที่ถูกจับตามองซึ่งตอนนี้นะครับดาวรุ่งหลายๆคนในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลที่ขึ้นมาในซีซั่นนี้ก็มีอีกหลายคนนะครับและแต่ละคนก็ดูมีแววที่ดีอีกด้วยนะครับไม่นับพวกที่แจ้งเกิดไปเรียบร้อยแล้วอย่างจาเรลควันซ่าและคอนเนอร์แบดลีย์นะครับรวมถึงพวกที่เกิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทั้งเคอร์ติสโจนทั้งฮาวิเอเลียตพวกเขายังมีบ๊อบบี้คลาร์กลูอิสคูมาสและเจมส์แม็กซ์คอนเนลอยู่อีกนะครับก็ต้องดูว่าเจ้าพวกลูกกอกคะนองศึกพวกนี้นะครับอนาคตจะมีใครที่ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้สำเร็จนะครับอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่สิ่งที่เราพอจะมั่นใจได้ก็คือตราบใดที่เจอร์เก้นคล็อปยังอยู่นักเตะเหล่านี้ก็น่าจะเติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับและก็ต้องมาดูกันว่ากุนซือคนใหม่ที่มาสานงานต่อจากคลอปนะครับจะไว้ใจนักเตะดาวรุ่งเหล่านี้ขนาดไหนสุดท้ายแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าการอำลาของเจอร์เก้นคล็อปจะทำให้ลิเวอร์พูลกลับไปตกต่ำอีกครั้งหรือเปล่านะครับแต่หากเรามาคิดกันดีๆแล้วเป็นไปได้ไหมว่าที่เจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาในตอนนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาสบายใจเพราะว่ารากฐานของทีมนั้นถูกวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่มีการ rebuild แผงกองกลางชุดใหม่ซึ่งใช้ได้ยาวๆเลยนะครับรวมถึงนักเตะดาวรุ่งที่พร้อมจะมาเสริมกำลังให้กับทีมชุดใหญ่ได้ตลอดเวลานะครับบางทีเจอร์เก้นคล็อปอาจจะทิ้งมรดกของเขาเอาไว้มากกว่าที่แฟนๆคิดก็เป็นได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ